เพื่อนๆค่ะ ฝนตก ฝนตกเมื่อคืนเสียงดังสนั่นหวั่นไหวอีฉันอยู่คนเดียวอีฉันก็ไม่กล้าลงมาดูฉันว่ามันต้องได้ยินเสียงแก้วแตก แต่ยายเล่ไม่คิดว่าไม่คิดว่าคุณพี่ด่าง เขาจะขึ้นมานอนบนรถหรือว่าเขาจะให้โชคบนรถ คือถ้ามองในมุมโชคเนาะ แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งเพื่อนๆคะดูสิคะ แก้วแก้วกาแฟ แก้วกาแฟตกแตกยายเล่ว่าต้องใช่แน่เลย คือเขาจะเก็บไว้ตรงนี้ค่ะเวลาเพื่อนๆมาแล้วก็ล้างแล้วก็ตั้งไว้ตรงนี้บนหัวรถ ไม่คิดว่าไม่คิดว่าคุณพี่เขาจะขึ้นไม่มีที่นอน กระสอบเปียกหมดดูสิคะ พากันดันพากันพังหาที่นอนเดี๋ยวเลยยกขึ้นข้างบนเดี๋ยวแล้วบ้านเราก็ไม่ใช่บ้านที่ว่า มันจะนี่นอนนี่ต้องตากนะเนี่ย ต้องตากกระสอบค่ะเพื่อนๆค่ะต้องตากกระสอบเพราะว่ามันเปียกเดี๋ยวเลยยกไว้ข้างบนแล้วนะคะเพราะว่าบ้านเราฝนตกปุ๊บเนี่ยมันจะสาดเปียกบ้านเต็มไปหมดพื้นเต็มไปหมด คุณพี่เขาคุณพี่ด่างคุณพี่แดงคุณพี่เสือเขาไม่มีที่นอนก็พากันหาที่นอน โอ้ย ไข่เนาะไข่ พ่อเอ้ยพ่อเนี่ยตกตกลงฝั่งเดียวนะเนี่ยถ้าตกสองฝั่งทั้งหมดเนี่ย ของเนี่ยเสียหายเนี่ยนี่มันหนัก มันหนักน้ำหนักเข้าเลย ของข้างในเนี่ย ลงเลย ลงลงลง มันควรจะลงตั้งแต่แม่ออกมาแล้วลงเลย เร็ว ลง โอ้ย เพื่อนๆขาเบิ้ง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  ก็วิ่งมา ทำไมจะมาบอกเนี่ยเนี่ยเนี่ยเปียกหมดเลยเอาไปตากเลยต้องตากเลย ไป ไปจัดการเลยไปเก็บเลยเก็บเป็นไหมเก็บไม่เป็นทำอะไรไม่เป็น ทำให้เสียหายอย่างเดียว โอ้ชีวิต ชีวิตเอ้ยชีวิตของเยเล่เอ้ย ดูแก้วก็แตก แก้วก็แก้วใบหนึ่งเนี่ย หลายตังค์อยู่เด้อเนี่ย แก้วแต่ละใบเนี่ย อันนี้ก็หลายตังค์อยู่เนี่ย ไม่แค่แก้วอะไรแก้วของชำร่วยแก้วกาแฟ ปกติในร้านมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ถ้าเงินใส่ซองแล้วก็แพงเพื่อนๆค่ะ <laughs> โอ้ยชีวิตฉัน <laughs> คำๆในวันฝนตก <laughs> ลงได้แล้วคุณพี่ โอ้ย ชีวิตนี่เป็นของ